สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ วันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ลาวพัฒนาออกนะครับ 634413 นะครับ 634413 นะครับ ผลประกอบการของช่องนะครับที่ลงให้ไปท่านผู้ชมไปดูนะครับ ก็มีนะครับ 13 นะครับ เป็นชุดที่จับเพิ่มเติมในคลิปที่เจาะให้นะครับ แต่ว่าตัวเจาะเจาะไม่เข้านะครับ มาที่ 13 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาที่ 13 ก็ออกที่ 413 นะครับ ตัวเจาะไว้ที่ 82 84 นะครับ 0204 นะครับ ก็44 ก็มาเบิ้ลซะนะครับ มาเบิ้ลซะ แล้วก็มาบนที่ 13413 นะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ตัวเจาะไม่เข้านะครับ แต่พอมีบ้างนะครับ คือเข้าที่ 13 อยู่ เข้าแบบตรงอยู่นะครับ เข้าตรงอยู่นะครับ แต่ว่าตัวเจาะเราเจาะไม่เข้านะครับ เจาะไม่เข้า เพราะว่าตัวเจาะใช้สูตรนี้มาเจาะนะครับ สูตร 8020 นี้หลุดไปนะครับ หลุดไปสูตร 024 ปกติเข้ามา 2 ตัว แต่เข้ามาที่ตัวเดียวคือ 4 ตัวเดียวนะครับ 44 นะครับ แล้วก็สูตร 135 อันนี้ก็มาคู่เลยนะครับ มาคู่เลย มาคู่เลยนะครับตัวสูตรนี้นะครับก็มาที่ทั้ง 3 นะครับ 1 3 มาที่ 4 ด้วยนะครับ สูตรหลักหน่วยบนนะครับ สูตรหน่วยบนก็มาเป็นหน่วยอยู่นะครับวันนี้มาทั้งหน่วยบนหน่วยล่างนะครับ ส่วนสูตรลับนะครับ หลุดไปนะครับ 789 นี่หลุดไปนะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับถึงจะจับตัวเด่นไม่เข้านะครับ จับตัวเด่นไม่เข้า แต่ก็พอมีเข้าให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่คือ 13 ตัวนี้นะครับ ทีนี้ <coughs> เราก็เดินทางต่อนะครับ ไปวันจันทร์ที่ 5 นะครับ กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก่อนไปดูนะครับ ก่อนไปดูวันจันทร์นะครับ ก็ฝากคำเตือนนะครับคำเตือนเนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็น โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอาไปต่อนะครับเจาะไม่เข้านะครับแต่ก็ เลขก็ยังเข้าอยู่นะครับเลขก็ยังเข้าอยู่ ถึงจะเจาะไม่เข้าแต่เลขก็ยังเข้าอยู่นะครับ เอา สูตรหลักนะครับสูตรหลัก ก็ใช้ หน่วยบนนี่แหละเป็นตัวเดินเหมือนเดิมนะครับ หน่วยเป็นตัวเดินเหมือนเดิมนะครับก็จะได้3นะครับ4 5นะครับ3 4 5เป็นตัวเดิน นะครับ3 4 5เป็นตัวเดิน ในสูตร หลักนะครับทีนี้ สูตรลับที่มาลับนะครับสูตรลับ งวดนี้นะครับจะใช้สูตร012ที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับที่มา012เมื่อกี้นะครับ จะใช้สูตรที่2สูตรนี้นะครับ012นะครับจะใช้สูตรนี้แทนนะครับ ซึ่ง สูตรที่เข้ามาเมื่อกี้สูตรที่ไม่เข้า789เมื่อกี้เขาหลุดไปนะครับแต่ว่าก็จะ จับให้ทีหลังอยู่นะครับแต่ว่าเอาสูตรที่เข้ามาให้ดูก่อนนะครับ012นะครับ งวดนี้ได้ที่ 1 2 3นะครับ1 2 3 1 2 3นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับก็จะประกบคู่ให้ ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ เป็นแนวทางไว้ก่อนก็จะได้ที่1 3นะครับ1 4 1 5 2 3 2 4 2 5 3 3 3 4 3 5นะครับ เป็นประมาณนี้ไว้ก่อนในการจับประกบคู่นะครับ9ชุดตรงก่อนนะครับ9ชุดตรงก่อน ก็ ส่วนสูตรที่ นำมา จับให้นะครับนำมาจับให้ เดี๋ยวผมก็ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ในงวดนี้นะครับ สูตรที่นำมาตัดให้นะครับ สูตรที่นำมาตัดให้เป็นสูตรที่ทั้ง3 4สูตรเหมือนเดิม นะครับ สูตร2ตัว เป็นสูตรที่80เมื่อกี้หลุดไปนะครับ57กับ91หลุดไปนะครับ แต่งวดนี้นะครับ พอมาเห็นตัวเลขแล้วนะครับ1 3 5 1 3 5 5 7 1นะครับจะชนที่1จะชนที่1และชนที่5และชนที่7นะครับ1 5 7ตัวรองมี3นะครับ ก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ4ตัว1 3 5 7นะครับ1 3 5 7น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับถ้าเราเอามาจับ1 3 5 7นะครับ ถ้าเราเอาตัวนี้มาจับ1 3 5นะครับ ก็จะได้มาก่อนเลยคือ13นะครับ13 15นะครับ35นะครับ13 13 15 35นะครับ ก็จะมี13 15 3 3ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ด้วยอาจจะมีเบิ้ลตัวนี้นะครับ13 15 33 35นะครับเพราะว่า สูตรที่เอามาตัด4สูตรมันจะชนอยู่ที่วนเวียนอยู่ที่กลุ่มนี้นะครับ1 1นะครับ3 3 5 5 5 7 7นะครับ1ก็มี3ตัว นะ1 3ตัว5 3ตัว นะครับ จะเป็น15ไหมนะครับเป็น15ไหม 15นี่ก็ได้นะครับสวยกำลังสวยนะครับอันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้ เลขของเราไม่แตกกลุ่มมากนะครับไม่แตกกลุ่มเป็นเลขเด่นที่ไม่แตกกลุ่มอยู่กลุ่มเดียวกันก็น่าสนใจน่าลุ้นนะครับน่าลุ้นน่าลุ้นมาก นะครับไม่แตกกลุ่มอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ หรือจะมีหลุดไหม นะครับ สูตรหลักนี้อยู่ สูตรนี้ก็เคยเข้ามาเมื่อกี้ก็เข้า1 1นะครับที่เนื้อ13นะครับก็ จับไว้ให้ท่านผู้ชม ประมาณนี้วิเคราะห์ให้ฟังประมาณนี้ก่อนนะครับ ชนที่ 13 นะครับ 13 15 33 35 นะครับเป็นชนที่ชนเด่นนะครับ สูตรหลักนี้ก็ได้ตัวนี้นะครับ สูตรหลักนี้ สูตรเก่า เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปต่อไปนะครับ สูตรเก่าสูตรที่หลุดไปเมื่อกี้นะครับ สูตรที่ได้789นะครับ789มันได้ตัวไหนในงวดนี้นะครับ มันได้ตัวไหนงวดนี้ก็รอดูอีกรอบหนึ่งในชุดที่เจาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็คงจะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ จับไปเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนนะครับ เผื่อว่ามันจะมีชนกับเลขเด็ดเลข สูตรเด็ดของท่านก็เป็นไปได้นะครับ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับ แล้วก็ท่านจะไม่พลาดคลิปที่ทางช่องลงไปในครั้งต่อไปนะครับ ครับก็ท่านโชคดีนะครับ ถูกหวย 2 ตัว 3 ตัว ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ นะครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ